ำลังกาย นัดหมายพูด วันนี้เตือน <laughs> เอาวันนี้เด้งเตือน คำรามแต่เช้า สวัสดีค่ะ วันนี้มืดฟ้ามัวดินนิดนึง อากาศแบบขมุกขมัวมาก ปรับแสงจอเผื่อจะสว่างขึ้น วันนี้มาเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เต้น้อยเธอไม่สวัสดีฉันเลยเหรอ ทำหน้าทำหน้างง ทำหน้ามึน สวัสดีค่ะ มาดูช้างออกกำลังกายเท่ากับเราออกกำลังกายเองนะคะน่แค่นี้ก็เผาผลาญพลังงานแล้ว ดูเพลินๆนะครับ
มีดูเดินขบวนจากนี้ไปดู
อ๋อพี่คอมดนะคะ โอ้ยต้นไม้บาง มิดเลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหลลูกช้าง น้องตุ้ยยังง่วงอยู่ ตุ้ยหนูยังง่วงอยู่ สวัสดีค่ะ Good morning แน่ morning ได้แบบ ถึงใจมาก
เป็นไม่ได้เงาแต่ละวันแต่ละเว้น
Good morning
Morning
morning ต้นไม้บางมิดเลย พร้อมแล้วมาออกกำลังกายกัน
มา งังงัง
อีตัวหมมากะ
วันต้องเอาไง
ตัวมันจ้าน่ะตัวมันนะ ชวนกันคุยชวนกันคุย กิจกรรมก่อนออกกำลังกาย นัดหมายพูดคุยนะคะ
มันไม่เจอกันเมื่อวานหนึ่งวัน
น่ะ
มันคิดถึงกัน
อะไรจะอะไรขนาดไหนอะไรจะขนาดนี้
มันคิดถึงกันมันเจอกันหนึ่งวัน
อะไรจะขนาดนี้เวอร์ไปละ
แล้วจริง
ก็ใช่ไง นะนะขอเคลียร์ขอเคลียร์ขอเคลียร์โอ้ย ขอเคลียร์ สวัสดีค่ะชมจากกทมอ้าววันนี้ไม่อยู่สัตหีบเหรอคะ
โอ้ เข้าไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้อง
เนี่ย สวัสดีค่ะพี่นุชสวัสดีค่ะมาเช้ามากวันนี้วันนี้มาเช้ามาไว พร้อมหรือยัง
เป็นม้าลายเลยอ่ะ
ฮะ ดีนะว่าม้าลาย
นึกว่าถ้าเป็นหมาลายนี่ยุ่งเลย
เออ ม้าลายใกล้ๆกับม้าดำเนี่ย อ่าออกกำลังกาย
นะจ๊ะ
เทรนเนอร์พร้อมยังคะนะจ๊ะ
ออกกำลังกายนะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพร้อมแล้วจ้ะ
ยังไม่พร้อมนะจ๊ะ
ยังไม่พร้อมเหรือจ๊ะอ๋อ รอคุณแม่อยู่ ขอเคลียร์ขอเคลียร์เนี่ย
พร้อมหรือยังจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะเดือนหน้าเจอกันนะจ๊ะ
เอาจัดแถวนะจ๊ะ
จัดแถวนะจ๊ะ เฮ้ย
ห่วงบนจ้า
มาร์กจุดอะเหรอ ครูวันนี้ครูละมุนมากเลยงวงบน
ห่วงบนจ้าขาหน้าจ้า
ขวาหน้าค่ะยกขาหลังทำไมคะ
หน้านะจ๊ะ
<laughs> ยกเผื่อไว้แล้ว <laughs> ยกแถม วันนี้ช้างเยอะนะจ๊ะ เมื่อวานพายสวรรค์เดินทางไกลสิบสองเมตร เดี๋ยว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  นี่ไปเดินขบวนได้เลยนะเนี่ยลูกข่างเนี่ย ยกแถมให้ตลอด เออเออ เออเออเหมือนแข่งกันเนาะ เออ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 มีมีไขว้ขามีไขว้ขามีไขว้ขา
ยกไว้นะจ๊ะ
มียืนขาไปแบบสวัสดเลยอ่ะ
ยืนสองขาก็ได้
ยืนสะ
พิเศษ
ยืนขาไปก็ได้
ยืนสลับขา
<laughs> ยืนขาหน้ากับขาหลังอะไรเงี้ยนะ
เดี๋ยวกำลังฝึกอยู่ฝึกฝึกยืนขาเดียว
จริงเหรอ ว่าไปเลย ผิดธรรมชาติ ออกกำลังกายออกกำลังกาย เต้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ไปไหนคะ จะไปไหนคะ ขอจับนมหน่อย แข็งจังเลย
มันก็เรื่องเรื่องนะเอา
ให้มันแล้วเรื่องให้มันได้โอ้ย
บ้า
อันนี้มาอันหนึ่งฉันเอามาให้ของดี
ขอบคุณครับ
ครับนกมาไหมขอหันหน้ามาหน่อยสิ ทรงผมวันนี้คือแบบ ทรงผมวันนี้คือแบบพี่ปั๊บมากเลยอะ
เคป๊อป
ทรงผมพี่ปั๊บไม่ใช่พี่ปั๊ก เออ วันนี้ทรงผมเรียบร้อย เดี๋ยวจะรออยู่แถวนี้นะ เอออันนี้ปั๊บเหมือนกันปั๊บปูตินตืบ <laughs> จริงๆคือไม่ได้หวีด้วยซ้ำ เนี่ยออกกำลังออกกำลังกายอย่างรวดเร็วไปแล้วค่ะตั้งแถว ต้องเลี่ยงรถหญ้าเช่นเคยนะคะน่ะเลี่ยงรถหญ้าเช่นเคยเพราะว่า ถ้าผ่านรถหญ้าคือแวะค่ะ เนี่ย ไม่ได้บอกให้แวะก็พยายามจะแวะนะคะสวัสดีสองร้อยห้าสิบคนนะคะที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้ แอสาวทำไมมีอะไรฝากคุณพ่อเอกคู่ปรับคนเดียวนะคะ <laughs> ของฝากนะเขาเรียกแลกของขวัญค่ะเรียกแลกของขวัญนะคะ มาแต่เช้าเลยมาแต่เช้า วันนี้ภารกิจเยอะ เดี๋ยวเคลียร์ไม่ทัน ต้องรีบมา วันนี้นะบรรยากาศแบบนี้คือดีมากดีมากที่ฝนไม่ตก แต่น้ำประปาไม่ไหลชั่วคราวนะ มาดูทัศนียภาพ รอบห้องเรียนกันนะคะ น้องช้างไปเดินออกกำลังกายเดี๋ยวเราจะเช็คชื่อตรงนี้จะเป็นสถานีเช็คชื่อนะคะสวัสดีค่ะแอสาววันนี้เรามาไม่ทันมาทันค่ะยังทันอยู่มาไม่ทันเปิดเรื่องมาไม่ทันตอนเปิดใช่ไหมคะ ไม่มีตัวเปิด วันนี้ไม่มีตัวเปิด Morning ค่ะ อ่ะมีคนส่งดาวให้ห้าสิบดวงขอบพระคุณดาวห้าร้อยล้านดวงด้วยนะคะ นิ้งหน่องไม่ลงมาแล้วเหรอคะน่ะ ยังไม่พร้อมจะลงมาค่ะ ยังไม่พร้อมจะลงมานะคะ ต้องดูความพร้อมอีกที มานี่ สัมภาษณ์หน่อยสิ ลูกชายเป็นยังไงบ้าง
ใช่สบายดี
ไม่ใช่ภูผานะ
อ๋อสบายดี
สบายดี เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เล่าไงอ่ะ
<laughs> เรียนเป็นยังไงกินนอนเป็นยังไงยังไม่เรียนนี่กินนอนเป็นยังไง
นอนปกติแต่ตอนตอนนอนกลางวันไม่ยอมนอน
กลางวันไม่ยอมนอน
ไม่นอนตั้งตั้งตั้งแต่นานแล้ว
อืม เออก็เข้าไปก็ยังไม่นอน
ไม่นอนเลย
อ้าวสงสัยจะชอบนอนยาว
สงสัยนอนกลางคืนอย่างเดียวกลางวัน
เออนอนยาวเลยใช่ไหม
ใช่
เออเออเหมือนเด็กเลย อันนี้เหมือนเด็กจริงๆไม่ต้องตื่นมากินนมใช่ไหม โอ้ยไม้ปอกกระแดกอ่ะ ฉันจะเล่นไม้ปอกแดกอ่ะ ไปเลย เหมือนรู้งานว่าฝนจะตกเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไลฟ์ดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับไหนพี่จอลองยิ้มสิ ยิ้มก็เป็นนะเนี่ยโอ้ยเขิน สีดอธงชัยนะ สวัสดีค่ะอาชัยมาไหมอาชัยมาแล้วไปแล้วนะคะ อันนี้สีดอธงชัยพี่น้ำเมยพี่ลูกข่าง พี่สมศรีค่ะ <coughs> พ่อหนุ่มลูกครึ่งมาไหมมาค่ะพ่อหนุ่มลูกครึ่งครึ่งผีครึ่งคน <laughs> ครึ่งผีครึ่งคน <laughs> มาแล้วนะ อัปเดตมีนาบ้างค่ะไว้เจอควานมีนาเมื่อวานเจอควานมีนา
แล้วเนี่ยอย่างก็นี่ตุ๊กมายุดมานี่นี่
ก็ปกตินะคะนะปกติ
งูเข้าแก้ม เข้าแก้มขวา
อันยัง
งูเข้าแก้มขวา ขวา
ตบจะได้แล้วเนี่ย ยังมาตบเพื่อเขาเหรอ <laughs> น่ะพังประจวบพัง พาชี ตุ้ยนุ้ย
เอาเอา
มาจุบก่อน มาจุบก่อนค่ะ มาจุบก่อน โอ้เลียแล้ว <laughs> เลียแล้วหนึ่ง
ไป
ไปเลียแอปเปิลละหนึ่งค่ะ อืมเจเจสุดสวยพอพอชมว่าสวยเท่านั้นแหละ ดูทรงผมทรงผมวันนี้ดูเรียบร้อยมากไม่ต้องตัด ทรงนี้ได้ดูเป็นมนุษย์ขึ้นมาเลยหมดยัง ไม่น้อยจังอะ ทำไมเมื่อกี้ดูเยอะจัง แหมวันนี้เดินรอบเดียวฝนล่มลงเม็ดแล้วนะคะแน่ฝนล่มลงเม็ดแล้วก็จะให้ไปประจำตามจุดนะคะให้ไปประจำตามจุดแอดโดนกินค่ะความรู้สึกเหมือนโดนกินใช่ไหมถ้าอยู่หน้าจอนี่คือโดนกินหัวไปแล้ว หัวเปียกแล้วเนี่ย แม่แสนชัยเริ่มชื่นชม เริ่มเริ่มชื่นชมได้พ่อชัยตาขาวเยอะของแม่ สวัสดีค่ะเรียนจบคอร์สหรือยังคะแสนหวานวนาลีมาแล้วแสนหวานมาแล้วเออแสนหวานมาแล้วนะเรียนจบคอร์สหรือยัง คอร์สน่าจะยังไม่จบดีนะคะ ไม่เจอควานเลยเดี๋ยวต้องไปถามควานกันบ๊ายบายชูนิ้วอะไรอ่ะ อ้าวนึกว่านึกว่าแง่งขิง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปดูน้อง
ทางไลน์พุ่น
ใบบุญมาแต่ทำไมใบบุญไม่ไปออกกำลังกาย หน่งเอาลงมาเหรอ
บอกว่าไงเธอ
อ๋อ
เอาไปอ่ะ
ฮะ เขาบอกน่าจะมีชีวิตรอดนะ บุญค่ะ น้องบุญมาวันนี้มากับพี่โหน่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ๊ยตายละสวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วอ่ะมีอะไรให้เขาไหมอ่ะแน่ โอ้ยดีมากดีมาก พอป้าตุ้ยเดินมาแอดก็เสียงสองเลยตุ้ยนุ้ย ที่ปางมีน้องเด็กกี่เชือกคะ หนึ่งเด็กกี่ขวบคะต้องถามก่อน ถ้าไม่เกินห้าขวบตอนนี้มีแสนชัย ใบบุญ เอ้ยไม่ใช่มีแสนชัยมี บาลัน มีประมาณสี่เชือกค่ะที่ไม่ถึงห้าขวบนะคะ บุตร สวัสดีแล้วไปแล้วทักทายแล้ว กลับค่ะ ลูกช้างตัวน้อยพ่อพ่อแม่แม่ควานควานนะคะเนี่ยยืนโชว์หลักสวยๆสวัสดีแล้วแอนต้องป้อนอาหาร ไม่ได้หิ้วมาหันหลังให้แล้ว ดูสิ อยากกินขนมกินเยอะก็ตกมันย่านะพักก่อนนะให้กินเป็นเวลาแล้วกันใบบุญนี่ก็จะคล้ายๆสิงหาไปเรื่อยๆนะคล้ายๆสิงหาไปเรื่อยแหละเพราะว่า เด็กหญิงใบบุญนั้น เป็นน้องของพี่สิงหานั่นเอง เดือนหน้าเจอกันได้เรื่อยๆขออนุญาตย้ายก่อน อ้าว ยินลีไปไหนอ่ะ นี่ น้องจิ๋วของเรา จิ๋วแล้ว alert ตลอดเวลานะคะเป็นช้างที่มี action ตลอดเวลา จิ๋วหลิว สวัสดีค่ะ ยุงกัดแก้มจางช้างเด็กผู้เรียกพลายหมดตัวผู้เรียกพลายหมดค่ะโตมาค่อยว่ากัน <laughs> โตมาค่อยว่ากันว่าจะเป็นพลายหรือสีดอนะตอนนี้เรียกพลายไปก่อนนะคะ ปุ่น นุ่มนุ่มนุ่ม เขาขอลัดก้นเด้อ อืม เอาเล่า ทำไมไม่เดินครบสามรอบ โดนบ่นแล้วน่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สร้อยคอช้างลานแสดงเปลี่ยนสีเหรอคะ ก็เป็นสีเงินนะคะน่ะอันนี้แล้วแต่ ควานจะหามา บางทีก็ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ โจโจ้มาไหมโจโจ้ไม่มาค่ะแต่เมื่อวานโจโจ้มาอยู่นะ เมื่อวานโจโจ้มาวันนี้โจโจ้ไม่มา อ้าวเขาพากันไปเดินไหนเนี่ย พวกนี้รักไก่ เดินไม่ครบขี้โกง ครูค่ะมีคนรักไก่ค่ะ ไปไหนมา ไปเดินน่ะเหรอ เออ ดีนะไม่โดนด่ากับเขาอะ <laughs> ฉันรู้ <laughs> ฉันรู้ใช่ไหมว่าพวกเขารักไก่ ฉันจะไม่ทำตามหรอก เธอ เราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นตัวอย่างให้เด็ก <laughs>
สวยจังอันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ สวยทุกวันน่ะ ไปแล้ว